ผมเองได้พูดคุยแลกเปลี่ยนกับทุกฝ่ายต่างก็ประเมินวิเคราะห์สถานการณ์ทางการเมืองเหมือนกันว่า เหตุการณ์ทางการเมืองในอนาคตนี้ มันจะไม่เหมือนช่วงสิบกว่าปีนี้ มันไม่เหมือนเรื่องคนเสื้อแดงคนเสื้อเหลือง แต่เป็นเรื่องของคนอดอยากหิวโหย และเนี่ยนะครับจะไม่มีแกนนำไม่มีใครควบคุมอะไรกันได้ ตอนการชุมนุมทางความเชื่อทางการเมืองเนี่ยครับเจรจากับแกนนำได้ แต่ว่าการชุมนุมที่ต่างคนต่างมาด้วยความหิวโหยนั้น ไม่สามารถควบคุมได้ และจะเกิดความโกลาหลขึ้นภายในชาติ ท่านจะเชื่อผมหรือไม่เชื่อก็ตาม แต่อยู่ในสถานการณ์นี้ไม่ช้าหรือเร็วก็นะ ไม่ไม่ช้าก็เร็ว จะหนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนอย่างไรก็เกิด เยียวยาอีกสองเดือนหลังจากนั้นท่านก็ปิดแล้ว และที่เยียวยายังไม่ได้แม้กระทั่งเดือนเดียว เขาจะอยู่สภาพยังไง เพราะฉะนั้นทุกอย่างรอหมด ผมจึงมองเห็นว่าณขนาดนี้ ผมมีโอกาสพูดคุยแลกเปลี่ยนกับบรรดาเจ้าหน้าที่ทางการข่าวบางคนเขาก็วิตกเหมือนอย่างที่ผมมองนะ ว่าม็อบความอดอยากความหิวโหยเนี่ย มันไม่ใช่การชุมนุมทางการเมืองทางความเชื่อทางการเมืองปกติ เพราะถ้าต่างคนต่างมาด้วยความหิวแล้วนั้น มันไม่มีใครสามารถพูดกับใครได้การเจรจากับคนหิวนั้นเป็นการเจรจาที่ยากที่สุด ท่านลองดูนะครับเอาคนหิวหุงข้าวเนี่ย ไม่ล้นหม้อไม่ดิบก็เปียกอะ ไม่ดิบก็แฉะเป็นสภาพอย่างนั้น นี่คือโลกแห่งความเป็นจริงเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ถ้าท่านบริหารจนกระทั่งคนหิวและออกมาชุมนุมขับไล่เนี่ย วันนั้นผมไม่รู้ว่าสภาพประเทศจะเป็นอย่างไร หลายคนอาจคิดแบบเดิมก็ใช้กำลังอีกเนี่ย และถ้าคนมันเกิดไม่กลัวขึ้นมาล่ะฮะ คนมันไม่สนใจขึ้นมาล่ะ บ้านเมืองจะอยู่สภาพกันยังไง เพราะฉะนั้นเนี่ยครับเมื่อเราไม่ต้องการให้ใครต้องบาดเจ็บล้มตายกันอีกนั้นอย่าทำให้คนหิว และที่ผมพูดกันมาทั้งหมดนั้นเพื่อจะบอกว่า นะครับต้องคิดกันแล้ว ว่าวันนี้สภาพการเดิมนั้น ท่านก็ต้อง double check ทีมเศรษฐกิจของท่านเช่นเดียวกัน ถ้าเขาประสบความสำเร็จท่านไม่ต้องไปชะเง้อมองอะไรเขามาก แต่วันนี้ก็เห็นว่าเขาล้มเหลวกันมาโดยตลอดในช่วงที่ผ่านมา แม้กระทั่งการเยียวยารอบเนี้ย ควรจะรับการปรบมือกันทั้งประเทศ นะครับท้ายที่สุดคนยังสาปแช่งกันอยู่ วันนี้คนที่ได้ก็อาจจะเงียบปากมาหน่อยแต่อีกสองเดือนเขาก็จะส่งเสียงไม่แตกต่างกัน นี่คือโลกแห่งความเป็นจริง
คนมากมายในเคนยากำลังเผชิญวิกฤตด้านอาหาร ท่ามกลางการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า แม้ว่าจะมีหน่วยงานเข้ามาช่วยเหลือแจกจ่ายอาหาร แต่ก็ไม่เพียงพอต่อความต้องการ ทำให้คนจำนวนมากพากันเบียดเสียดทุบตีกันเพื่อแย่งชิงอาหาร เหยียบกันเองจนได้รับบาดเจ็บมากมาย ประชาชนเหล่านี้มาจากย่านสลัมคีเบรา ที่กรุงไนโรบี เมืองหลวงของเคนยา พวกเขาเข้าไปขอรับอาหารจากหน่วยงานที่เข้ามาแจกจ่ายเพื่อให้ความช่วยเหลือ คนเหล่านี้ล้วนหวังที่จะได้ต่อชีวิตไปอีกวัน สิ่งที่เกิดขึ้นในย่านสลัมของเคนยาสะท้อนให้เห็นถึงเรื่องที่น่าหวั่นเกรงว่าอาจจะเกิดขึ้นกับประชาชนหลายล้านคนทั่วทวีปแอฟริกา
Kibera
ที่ตอนนี้พากันใช้มาตรการ
forced their way through the gate with their chance of supplies
ล็อกดาวน์และเคอร์ฟิว ส่งผลกระทบ ต่อการใช้ชีวิตของ
to keep their families fed for another day during the lockdown.
ผู้ที่ไม่มี เงินออมและผู้ยากไร้
Injured people were carried to safety and placed
ผู้ที่ได้รับอาหารไปในครั้งนี้บอกว่า
desperate for help.
อาหารที่ได้นั้นคงพอจะอยู่ได้ไม่เกินสองวัน
Restrictions make it more difficult to go out and make a living.
แถม การที่ต้องมาเบียดเสียด แย่งชิงกันแบบนี้ยิ่งเพิ่มความ เสี่ยง ในการติดเชื้อไวรัส
More than five hundred thousand people live in Kibera, and many live on less than a few dollars a day. The
As you can see, this place is chaotic. Kuna tear gas, kuna everything, hakuna social distancing, watu hawana mask. I don't know what is happening. And yesterday last night kuna mtu mmoja by the name Jeff alipatikana na corona hapa in Kibra. And sasa tukiendelea hivi, I think we are all dead.
ปัจจุบันมีเกือบ ยี่สิบ ประเทศในทวีปแอฟริกาที่ใช้มาตรการล็อกดาวน์และเคอร์ฟิว ทำให้การดำรงชีวิตของผู้คนเหล่านั้นเป็นไปด้วยความยากลำบาก โดยที่ไม่รู้ว่ามาตรการเหล่านี้จะสิ้นสุดเมื่อไหร่
population made mostly of informal workers with little
ซึ่งขณะนี้มีบางประเทศอย่างเช่นรวันดาและแอฟริกาใต้
savings at all.
ที่ตัดสินใจขยาย
Worried about the next meal,
เวลาล็อกดาวน์เพิ่ม อีก สองสัปดาห์
as no one is for sure when the measures to curtail spread of the coronavirus will end.
เศรษฐกิจดีคือความเป็นอยู่สุขสงบ อุดมสมบูรณ์ทั่วถึงกันของสังคมมนุษยชาตินั้นๆ ที่ใช้คำว่ามนุษยชาตินั้นๆก็คือสังคมใดที่มีมีความจริงแล้วมีความเข้าใจและก็บริหารหรือ จัดการกัน ให้เฉลี่ย สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ ของกิน ของใช้ของใช้เป็นรองแต่ของกินนี่เป็นเอก เฉลี่ย ของกินให้ทั่วถึงกันได้โดยไม่อดไม่อยาก สำทับ คนที่กินที่ใช้ได้มีกินมีใช้ก็อย่าเห็นแก่ตัวแต่แบมือขอแบมือรับกินรับใช้จากผู้ที่เขาเฉลี่ยให้ถึงมือ ให้เป็นคนเจริญบ้าง เป็นคนประเสริฐบ้างเป็นคนมีคุณค่าบ้างคนมีคุณค่าคือเป็นคนที่สร้างสรรค์เป็นคนที่ลงมือทำ หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดิน ปลูก ผลิต ทำสิ่งที่กินที่ใช้นี่แหละเป็นหนึ่งในโลกอาหารนี่เป็นหนึ่งในโลก อะไรก็สู้ไม่ได้หรอกทองคำก็สู้ไม่ได้เพชรนิลจินดาก็สู้ไม่ได้ยิ่งอาวุธหรือน้ำมันหรือ เทคโนโลยีราคาแพงอะไรต่างๆนานามันก็สู้อาหารพืชพันธุ์ธัญญาหารไม่ได้ สู้ไม่ได้ ชาวไร่ชาวสวน ชาวนา ควรจะต้องให้เหรียญตรา ให้เหรียญตรา แก่ชาวไร่ชาวนาชาวสวน เป็นเกียรติยศแก่เขา เพราะเขาเป็นผู้มีค่าสำหรับมนุษยชาติ ชาวไร่ชาวนาชาวสวนกสิกรแข็งขลังกระดูกสันหลังของชาติ ไม่ใช่ของชาติตอนนั้นของโลกเลยกระดูกสันหลังของโลก เพราะฉะนั้นถ้าเผื่อว่าเมืองไทยนี่เป็นเมืองที่เด่น ซึ่งอาตมามั่นใจว่าทำได้ ถ้าเป็น นโยบายแห่งชาติ นโยบายแห่งชาติเลยรัฐบาลไหนมาก็ ดำเนินเลย สนับสนุนส่งเสริม ผักสวนครัวหมายความว่าอะไร ผักที่เอามาทำกับข้าวกับน้ำกินกันอยู่ทุกวันทุกวันนี่คือผักสวนครัวที่กินเป็นประจำที่เราชิน ที่เป็นอาหารผักพืชหรือว่าอาหารที่กินเป็นประจำส่วนมากคนที่กินอาหารเนี่ย มันจะกินอาหารไม่ค่อยแปลกไปเท่าไหร่หรอก นะ กับแกงโดยเฉพาะแม่ครัวพ่อครัว หรือลูกครัวก็ตามแต่ทำอาหารกินกันเนี่ยก็จะมีความรู้ความสามารถอยู่วนเวียนอยู่ในความรู้ความสามารถเดิมๆแล้วกินก็ไปวนเวียนอยู่นั่นน่ะ ซึ่งมันก็จะมี อาหารที่เป็นอาหารของ กลุ่ม กลุ่มสังคม อีสานกลุ่มนี้กิน สิ่งนี้ เหนือ กลุ่มนี้ก็กิน อาหารแบบนี้แบบนี้ กลางใต้ ใกล้ๆกันก็จะคล้ายๆกันต่างกันไปก็ตาม พื้นที่ที่มันจะ มันจะมีอะไรต่างกัน วัตถุดิบต่างกัน วัฒนธรรมต่างกันบ้าง แต่ก็จะเหลื่อมกันประสานอะไรอะไรไป สรุปแล้วอาหารของคนไทย อาหารของคนไทย อาหารของคนไทยนี่ เป็นอาหารที่กินง่าย นอกจากกินง่ายแล้ว สารพัดปรุงแต่ง <laughs> อะไรก็ปรุงแต่งมาเป็นอาหารได้ง่ายๆ โอ้ไม่น่าเชื่อว่า พะพยาป๊อกป๊อกเนี่ย ส้มตำเนี่ยจะเป็น อาหารใหญ่ดังไปทั่วโลกแล้วตอนนี้
อาหารติดอันดับ
พะพยาป๊อกป๊อกส้มตำ ส้มตำตำมะละกอเนี่ย มะละกอนะไม่ใช่เอาลูกส้มมาตำนะ มะละกอนะส้มตำนี่ไปนึกว่าไปเอาลูกส้ม ส้มเขียวหวานหรือส้มโออะไรมาตำไม่ใช่นะ ส้มตำเนี่ยนะ
เขาจะไม่เรียกตำมะละกอเนาะ
นั่นแหละ ก็ยังทวงเล่น
สารส้มมันแปลว่าเปรี้ยวครับ
<laughs> ส้มแปลว่าเปรี้ยว ส้มตำนะ และเขาวิจัยแล้วด้วยนะส้มตำนี่มี เครื่องปรุงมีอะไรต่ออะไรพร้อมกันกับตัว เนื้อมะละกอเนี่ย มันเป็นอาหารที่มีคุณค่าอาหาร ครบพร้อมในความเป็นของร่างกายเนี่ยดีมากเลย อันเนี้ยเพราะงั้นมันจึง กระจายไปทั่วโลกได้ง่ายนะ เอาละไม่ต้องไปพูดถึงอันนั้น มาพูดถึง ผักสวนครัว อาตมาก็พยายามแนะนำเรื่องผักสวนครัวนี่นะ พยายาม กระจายความรู้ความ ความเข้าใจ ให้คนฝึกหัด ให้คนฝึกหัดทำ นะทำพืชพันธุ์สวนครัวพืชผักสวนครัวของตนกินเนี่ย
พริกมะเขือขิงข่าตะไคร้ เราไม่ควรจะไปซื้อที่ตลาดปลูกให้งามยามเมื่อขาด วิ่งปราดไปในสวนครัว เลือกเก็บเอาตามชอบใจจะกินอะไรก็ไม่ต้องกลัวจะกินแกงเผ็ดผัดเห็ดแกงคั่วเรามีผักสวนครัวไม่ต้องกลัวอดกิน เช้าเช้าไปทำงานเย็นกลับมาบ้านพรวนดิน ล้อมรั้วด้วยผักกระถิน ล้อมรั้วด้วยผักกระถินถั่วพูน่ากินปลูกไว้ข้างบ้านยกล่องหัวหอมกระเทียมไม่ต้องต้องตราเตรียมให้หมดสตางค์เหลือจากกินใช้ขายไปเสียบ้างจะได้สตางค์เอามาสร้างครอบครัว ฟักแฟงแตงกวาโหระพาราคานิดหน่อยซื้อกินบ่อยๆนิดนิดหน่อยหน่อยไม่ค่อยรู้ตัวพอถึงหนึ่งปีคิดบัญชีเงินมันรั่วถ้าทำสวนครัวก็เหลือเงินเป็นร้อยร้อยมันน้อยเมื่อไร มันน้อยเมื่อไร